Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Battle Cat นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามาอีกแล้วในสงครามเจ้าน้อนแมวเหมียวนะผมนี่ที่หวังที่จะยึดครองโลกด้วยความสดใสน่ารักของทุกตัวนะผม <laughs> มาเราเปิดลอตเตอรี่กันก่อนดีฝ่าไม่ได้เข้ามาสองวันเลยนะผมอย่างนั้นลอตเตอรี่ต้องมาแล้วว่ะทุกคนผมจะเปิดอันกลางแล้วกันเพราะว่าอันกลางยังไม่เคยขูดเลยนะผมเอ้ยได้วันที่หนึ่งอาหารแมวร้อยชิ้นนะผมเจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> ทุกคน ก็โอเคเลยนะผมชนะรางวัลที่หนึ่งนะก็ผมมีกาชาแมวถึงสี่อันเลยนะผมเป็นกาชาธรรมดานะดังนั้นเราก็จะเปิดนะผมอ่าหวังว่าจะได้แมวดีๆนะผม <laughs> แต่กาชาทำอุ้ยวอเรสนี่แหละสิ่งที่กูอยากได้ <laughs> ใช้ตอนนี้เลยนะผมเรียกว่าบวกจัดๆเป็นสองแล้วนะผมแจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะมาเอาอีก จะได้อะไรเอ่ยผมอยากได้อุปกรณ์เสริมอะพวกแบบตะเกียแจ๋วได้แคสนะผมโอเค <laughs> เสร็จจอน ก็บวกเพิ่มเข้าไปนะผมก็ <laughs> เป็นสามแล้วว่ะทุกคน แจนไปดิ เรียกว่าน้ำลายกระเด็นเลยทีเดียว <laughs> โอเค อ้ายนี่แหละก็อยากได้เหมือนกันนะผมก็เป็นพลังงานสูงสุดนะผมโอเคก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสี่แล้ว <laughs> เรียกว่าแจ๋วแจ่มวันนี้เปิดได้แต่ของดีๆว่ะทุกคนเพราะว่าแมวธรรมดาผมไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นะผมก็แน่แหละยิ่งเล่นด่านไปไกลขึ้นโอ้ได้แคสแล้วโอ้ยนี่แหละสิ่งที่กูรอคอยวันนี้ถือว่าไม่เกลือเลยสักอันนะผมโอเคเพิ่มเงินในการอ่าปราบศัตรูนะผม มาวันนี้เราก็มาเริ่มกันนะผมกับการเดินทางของเหล่าน้องแมวนะผมตอนนี้ผมก็เล่นถึงอาโซนอเมริกาใต้แล้วนะผมไปถึงประเทศบราซิลแล้วนะมาลุยกันดีฝ่านะผมมา จนศึกเริ่มขึ้นแล้วมามาดูว่าจะเจอศัตรูอะไรใหม่ๆของผมก็ยังไม่ได้จัดทัพอะไรนะผมยังเหมือนเดิมนะผมโอเค ก็สวยโลนโยถ้ามีหมาแล้วก็นี่มันผู้หญิงเต้นแซมบ้าใช่ไหม <laughs> มีช้างด้วยวะกูว่าต้องมีช้างออกมาอย่างแน่นอนชิบหายแล้วจะตีบ้านเราแล้วนะผมโอ้ยมันวิ่งมาเร็วมากเลยตายแล้วโดนตีบ้านเป็นครั้งแรกโอ้โดนตีไปหนึ่งทีโอเคมีแมวออกมาแล้วนะผมต่อสู้กันซะหน่อยอือโดนตีไปหลายทีแล้วว่าเราไม่ขยับเลย <laughs> ไม่ได้อย่างเงี้ยเด้ตายแล้วสงสัยจะไม่ทันอ่าออกมาปกป้องแล้วนะผมมาแมวกระดึบออกมาอือหือไม่ได้หรอกว่าแมวเชือกต้องเล่นซะหน่อยมาแล้วเฮ้ยกระรอก <laughs> มันมีกระรอกกระแตอุ้ยกัดปากฟางมากแต่ว่าไม่ไม่ถึกนะผมโดนทีเดียวเรียกว่าไปเลยนะผมโอเคเรามีแมวกล่องออกมาแล้วฟาดให้ยับนี่นะเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ขอตีบ้านแกคืนบ้างแหละ ขยับไปแมวกล่องนี่แน่สัตว์อุ้ยมีกอริลลาด้วยอะแจ๋วแจมยิงกอริลลาก่อนเลยสองตัวใช่ไหมโอเค ซัดเข้าไปอ่าเราต้องเพิ่มอัตรานี้หน่อยวะผมดูอาการแล้ว ไม่น่าสร้างทันอุ้ยแมวกล่องผมกระเด็นอุ้ยกอริลล่าหลายตัวเลยอะตายแล้วฝั่งเราเสียเปรียบจัดๆนะผมแต่อุ้ยมันก็กระเด็นเหมือนกันแสดงว่า damage ก็พอมีสำหรับแมวเรานะผมโอเคสวยโลนมายกพักสองมาแล้ว <laughs> อ่าผมได้เห็นท่าของอ่าแมวเรียกว่าแมวซาดิสนะ <laughs> แมวอ่าผู้หญิงเนี่ยผมคือแมวอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วอะก็ฟาดแส้แบบยับยับเลยนะรัวๆเลยนะผมอุ้ย wave แรกของเราหมดไปแล้วนะ <laughs> เหลือแมวบ้านตัวเดียวนะผมแมวอาฐานมินินะผมแต่ว่าโอเคโยทับหลังเราก็มาแล้วนะผมเรียกว่าสุดจัดทีเดียวพังพังแน่โอ้ย เบฮิมอส <laughs> มันมีเบฮิมอสด้วยผมกระเด็นมาไกลเลยนะผมแต่ว่าเราไม่กลัวเรามีแมวยกน้ำหนักนะผมยิงเบฮิมอสก่อนนี่นะเจ้าเบฮิมอสผีเสื้อใช่ไหม <laughs> ต่อไปกูว่าต้องมีก็อดซิลล่าแน่ๆอุ้ยแมวไททันผมยังกระเด็นเลยอุ้ยแต่แลกกันไปคนละหมัดนะผมตายทั้งคู่โอเค <laughs> แกคิดว่าจะใช้ผีเสื้อกับฉันได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันจะลุกไล่แกยิ่งใกล้อย่างนี้ฉันได้เปรียบจัดๆก็แอบต้องคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนเพราะว่ามอนของเรานี่ unit ของเรานี่รู้สึกจะเดินช้านะผมดังนั้นเรียกว่าได้เปรียบจัดๆในการที่แบบว่าเข้าประชิดอย่างเงี้ยนี่ซื้อนี่ก่อนนะผมโอเคระดับหกแล้วพัง <laughs> ชนะแล้วเฟ้ยได้สองหมื่นสี่เนี่ยได้อ่าสมบัติไหมไม่ได้เลยนะผม ยิ่งด่านไกลๆเนี่ยสมบัติก็ยิ่งหายากนะผมนานๆครั้งการล็อกอินนะผมจะมอบตั๋ว rare ให้กับคน <laughs> ให้กับคุณใช้ตั๋วที่อ่าเครื่องกาชานะผมเพื่อรับแมวชั้นสูงนะโดยไม่ต้องใช้อาหารแมวจนหมดนะผมกูใช้จะหมดอยู่แล้วอาหารแมวเนี่ย <laughs> อ่ะเรามาอาร์เจนตินาแล้วนะผมมาลุยกันดีกว่า ก็อยากจะเจอศัตรูใหม่ๆนะผมแล้วงี้ทั้งหมดโลกแล้วเราจะไปสู้ที่ไหนต่ออุ้ยไกลเหมือนกันนะเจนีน่าโอ้ย <laughs> นี่มันแน่นอนเลยอ่าอาร์เจนตินานี่ก็อ่าเสือเตี้ยใช่ไหมอ่า บาราโดน่าใช่ไหมก็นี่ไงเห็นไหมเป็นรูปอ่าเหยียบฟุตบอลอยู่นะผมโอเค ก็ตอนนี้ก็ ตายยังไม่รู้ <laughs> ถ้าเอา ประชิดแล้วอ่ะเราจะทันไหมเนี่ยโดนฉกอีกแล้วดูท่าเฮ้ยทันนะทันนะทันอยู่ยิงเข้าไปนี่นะโอ้โหดอกเดียวไม่ตายแสดงว่า damage น้อยจะจัดแต่มีความถึกไงดังนั้นเอามาเป็นแทงได้นะผมแล้วก็แมวเชือกนะผมเรียกว่าถึกจัดๆเลยทีเดียวแล้วก็ตามด้วยแมวซอมบี้ที่มี damage เยอะนะผมน่าจะเยอะแหละผมกัดทีเดียวเองแมวซอมบี้ ก็อ่าแมวแมวไอ้นี่มันตีแบบรัวเลยนะแมวเชือกนะผม ถึง damage มันจะกิ๊กก๊อกไปหน่อยก็ตามผมว่ามันไม่ก๊อกนะเห็นไหมมันกระแทกหัวทีเดียวเองนะผมมายิงเปิดทางนี่นะ <laughs> ฉันจะมุ่งสู่บ้านของแกเรียกว่าระยะประชิดเลยทีเดียวเป็นไงล่ะ ฉัน เรียกว่าติดประชิดขอบกำแพงเมืองแกแล้วเออผมว่าเงินมันยังขึ้นช้านะสงสัยต้องอัพกรรมกรแมวซะหน่อยวะ <laughs> มีเศษมีเศษเอ้ยมีกอริลล่าแล้วว่ะสงสัยอย่าเพิ่งอัพนะเราต้องมีประชากรเยอะกว่านี้นะเอ้ย มาอุ้ยแมวช้ามากแมวเรา ค่อยๆกระดึบมา <laughs> เรียกว่าช้ามากอ่าแต่ก็มีตัวที่มันเร็วพอเร็วอยู่อุ้ยอย่างนี้เราได้เปรียบไหมเนี่ยเราได้เปรียบแล้วเนี่ยเรียกว่าตีบ้านแล้วนะกอริลล่าออกมากี่ตัวเราก็ไม่กลัวนะผมทับหลังเรามาแล้วเรียกว่าเออเวฟหลังเราก็สวยอยู่นะผมอ่าไททันทำไมมันเดินช้าอยู่วะผมว่ามันน่าจะก้าวเท้าได้เร็วกว่านี้ <laughs> มีอาการมีอาการ รอก่อนนะผมโอเคแล้วก็เวฟห้านะมา <laughs> กรรมกรผมเป็นระดับห้าแล้วนะเลเวลห้าแล้วนะผมการผลิตเงินก็จะเร็วขึ้นนะผมยิงสาดการกระสุนโอเคมีแมวหนำมามาไอแมวหนำ <laughs> กระเด็นไปเลยนะผมแมวน้ำโอ้โหสู้เราไม่ได้เลยจริงๆเรียกว่าแมวเราไม่ได้อัพอะไรมามากมายนะผม นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่ว่าก็อ่าได้เปรียบนะนี่ไงเห็นไหมตีแบบจัดๆเลยทีเดียว <laughs> นี่นกเพนกวินกี่ตัวก็ทำอะไรอเมริกาใต้มีนกเพนกวินได้ไงวะให้มัน <laughs> เออไม่ make sense เลยเกมนี้ให้มันได้อย่างนี้เลยโอ้โหแต่ว่าแมวยกน้ำหนักนี่มันเฟี้ยงทีเดียวนี่เรียกว่าแมวน้ำไม่ใช่แมวน้ำดิโถ่เอ้ยเรียกมั่วโอ้ยแมวน้ำออกมาสองตัวเลยพูดถึงแมวน้ำออกมาจริงๆ <laughs> นกเพนกวินกระเด็นไปนะอุ้ยแมวน้ำกัดรัวเลยอะ ตายแล้วแต่เราชนะนะผมเพราะว่าอ่าเบียดไงเบียดอุ้ยได้ระดับด้อยนะผมเนื้อวัวโอเค เนื้อวัวไม่ใช่วากิว <laughs> ว่ามาจากอเมริกาใต้ไงเอาแล้วนะผมได้โบนัสนะผมอุ้ยได้ห้าสิบนะเดี๋ยวแจมสุดๆได้อะไรอีกอะ อุ้ยได้เพิ่มอีกอือหือ การเป็นผู้นำนะผม อ่าภารกิจแมวผมผ่านนะผมมาดูสิรับไปเลยเคลียร์ด่านอาร์เจนตินานะผมโอเครับอีกยี่สิบนะผม อ่าเราไปต่อดิเราไม่ได้เลยต้องจัดจัดกันไปอุ้ยมันวนขึ้นมาแล้วอ่ะมาซูปิชูนะ <laughs> มาเลยปิชูกันหน่อย เป็นประเทศที่ผมเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก อุ้ยเป็นรูปเมืองโบราณว่ะโอ้อย่างนี้นี่เองเป็นเมืองโบราณนะผมเจ๋วแจ่มสุดๆมีอารยธรรมโบราณใช่ไหม อ่าน่าจะอยู่แถวเปรูป่ะนะมาซูปิชูเนี่ยโอเคมา อือหือ สงสัยงูมันเดินเร็วอ่ะ ผมว่าผมเสียเปรียบตรงนี้ฝั่งนู้นมีงูไง <laughs> แต่ว่างูก็ทำอะไรเราไม่ได้เยอะนะผมตอนนี้อ่าเลือดของฐานทัพเราก็มี สองหมื่นแปดพัน นะผมเนี่ย damage มันน้อยไหมยิงไปตูมเดียวไม่ตายนะผม <laughs> ต้องยิงตูมที่สอง เอ้ยนี่ไงเห็นไหมต้องยิงตูมที่สองนะผมแต่ว่าก็เรามีแมวไอ้นี่ออกมาแล้วนะมาแทงกันนะผม ก็เลเซอร์เราก็เร็วขึ้นเยอะนะผมถ้าพูดกันตรงๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยิงได้เดี๋ยวก็ยิงได้นะผมเราก็ได้เปรียบตรงแอร์เลเซอร์เนี่ยแหละ สกัดกั้นไว้ก่อนทุกคนเฮ้ยมันมีนกเพนกวินมาแล้ววะ <laughs> อเมริกาใต้มีนกเพนกวินนะรู้ไว้ก่อนนะผมโอเคเรามีแมวกล่องมาแล้ว ทีนี้ล่ะดวลได้แบบจัดๆยิงเลเซอร์นี่นะสวยงามมากพี่สวยโอเคไอ้นี่กล้ายืนหยัด ขัดขวางเราอยู่อย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมแพ้หรอกมาเอาแล้วนะผมเพิ่มระดับแล้วเป็นเลเวลห้าแล้วนะผม <laughs> ทีนี้การเงินของฉันก็จะดีขึ้น แล้วฉันจะจัดการเป็นระดับหกแล้วนะผม โอเค แค่ลิงกอริลลาแค่ไม่กี่ตัวทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แมวกล่องฉันซัดหมด อื้อหือเรียกว่ากระบองอันเบลเลอร์เทอร์ เอาชนะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป wave หลังเรายังไม่มาเลยนะ เพราะว่าเราเพิ่งจะซื้อ <laughs> เรียกว่าถ้าเกิดมีศัตรูตัวร้ายนี่เราเสร็จเลยเนี่ย อาการนี้ แต่ว่าอาการผลิตเงินเรามันก็เพิ่มจะจัดแล้วนะผม ต้องซื้อแมวแกงฟูหน่อย สุดยอดปรมาจารย์การต่อสู้นะผมเฮ้ยมันก็โอ้โหรวมกำลังสุดๆเลยฮะ แต่ผมว่าพังแล้วแน่ๆ อาการนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ ถ้าไม่มีตัวเด็ดๆดังๆออกมานี่ เอาชนะเราไม่ได้แน่นอนเลย แต่บราซิลมี โอ้ยช้าง มีช้าง ยิงช้างก่อนหนีทันเวลาพอดี โดนแมวน้ำไปด้วยนะผม เสร็จแล้วแมวน้ำไปแล้วว่ะวิแมวยกน้ำหนักนี่อึดมากเลยนะ วิมีจิงโจ้ด้วย <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้ดิ อเมริกาใต้มีจิงโจ้ด้วยว่ะทุกคน โอ้โหไม่รู้มันต่อยรัว ต่อยยับ อือหือ โอ้โหเริ่มจะดันกลับ ไม่ได้ไม่ยอมแพ้ แมวกังฟูกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหกว่าจะออกมาได้ ช้ามาก เออเอ้ยกังฟูเราตายไปแล้วตัวแรก ให้มันได้อย่างงี้ดิ อุ้ยมันต่อยคืนแล้วอ่ะ มันกลับมาแล้ว <laughs> มันดันมาแล้วอ่ะ มันดันมาแล้ว แต่ไม่กลัวหรอก ต้านไว้ เดี๋ยวเรามีเลเซอร์ เราใช้เลเซอร์ยิง <laughs> เราต้องอาศัยแบบว่าของแบบว่าทุนแรงไงทุนแรง ดันไว้ ดันไว้เอ้ย หืมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ทับหลังมาแล้วนะผม ผมว่าเงินเราทันอยู่ตอนนี้ ปี๊ดป๊าสุดๆ เรียกว่าสวยโลนเลยจริงๆเนี่ยมาแล้วเว็บหลังเรามาแล้ว <laughs> พี่ช้างฉันขอโทษด้วย ที่แกจะต้องตายด้วยเลเซอร์ของฉัน นี่นะยิงเลเซอร์ใส่เข้าไป ไม่ตายว่ะช้าง <laughs> มึงจะตายแล้วนึกว่าจะอึดไปไหนอะโถเอ้ยที่ไหนได้ตายเหมือนกันว่ะเรียบร้อยเลยนะผม โอเคเฮ้ยผมเพิ่งเห็นแมวกิ้งก่ามาแมวกิ้งก่านี่มันยิงระยะไกลว่ะเนื้อมันยิงไกลได้ว่ะทุกคน นี่ไงเห็นไหมมันปล่อยเหมือนอ่าคล้ายๆอะไรอะลมปาก <laughs> เลอใช่ไหมเลอออกไปใช่ไหมเรียบร้อยแสดอุ้ยสองหมื่นห้าเลยเหรอได้ของฝันนี่สมบัติสมบัติน่ะไม่ได้นะผม อ่ะก็ไปต่อไปนะผมเพราะว่าพลังงานแมวตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะเฮ้ยก็อีเตอร์แล้วอะ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิออกทะเลแล้วนะผม มา วิไกลมากเกาะอีเตอร์มีแรดด้วยว่ะชิปและชิปและอุ้ยวิ่งเร็วมากเลยตัวนี้ตายแล้วผมโดนกัดก่อนแน่ๆเสียเปรียบจะจัดก็ไม่มีตัวถูกๆนะผมผมในที่นี้เรียกว่ามีแต่ตัวแพงๆอุ้ยมันงับใหญ่เลยว่ะไม่ได้แล้วว่ะต้องออกมายิงซะหน่อยกระลอกนี่มันแรงมากเร็วมากอุ้ยมันกัดโดนบ้านเราใหญ่เลยอ่ะยิงซะเร็ว สองนัด โอเคมีแล้วมีมาปกป้องแล้วไม่เท่าไหร่ <laughs> ดูแรดก่อนอุ้ยแรดมันเดินช้านะ แต่ว่าเราต้องมีเวฟแรกก่อนถ้าเราไม่มีเวฟแรกนี่สงสัยจะสู้แรดยากนะผม ก็อุ้ยได้อยู่นะจระคงจระเข้ไม่กลัวทั้งนั้นน่ะเรียกว่าใส่ให้สุดใส่ให้ยับเอ่อมีพวกคนรวยด้วยสามคนโอเค <laughs> วิ่งปื๊ดมาเลยทีเดียวมา โอเคทีนี้เราก็แอบต้องกรรมกรนะผม ไม่งั้นช้าเกินไปนะผมไม่ทันนะผมเฮ้ย เราจะยิงเลเซอร์ได้แล้ววะงี้แรดต้องโดนเลเซอร์ก่อนเลยดิ สวยโล้นสวยโล้นยิงไหน ตัดกำลัง <laughs> เอา wave ห้าก่อนแล้วกัน ต้องมีทับหลังนะผมพอรู้สึกอุ้ยแรดมันฟิตรัวเลย <laughs> นี่มันรัวจะจัดมันเดินช้าแต่มันฟิตรัวเลยนะผม อืมต้องเจอกับแอแมวเคี่ยนตีซะหน่อย <laughs> แมวเคี่ยนตีเราก็รัวๆเลยนะผมโอเคอุ้ยซอมบี้เรากระเด็นเลยเนี่ยชิบหายแล้วแมวปลาด้วยโอ้โหกระเด็นหมดเลยแมวกล่องไปแล้วนะผมอุ้ยซอมบี้ก็ไปแล้ว อ๋อมินิบ้านยังอยู่ <laughs> มินิฐานทัพยังอยู่โอ้ย โอ้ยมันมันไล่เรามาเรื่อยๆแล้วว่าตายแล้ว อ่ะโอกาสไม่ดีแล้ว <laughs> เอ้ยตายแล้วโอเค ในที่สุดฝั่งนู้นก็ไปแล้วนะผมสำหรับเจ้าแรดนะถ้ามีหลายตัวเราแย่มกันนะเนี่ยแต่ว่าเราไม่กลัวเราขุนกองกำลังเพื่อที่จะเดินหน้าแล้วนะผมโอเคมา ยิงลำแสง <laughs> ไกลแล้วไกลแล้วไกลได้ยิงลำแสงแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดทางนะผม เรียกว่าเอาไปให้ถึงบ้านมันเลยทีเดียวเปิดทางนี่นะอุ้ยเป็นรูปไอ้นี่นี่ว่า อ่ารูปปั้นฮีเตอร์ใช่ป่ะอืมใช่ป่ะเขาเรียกอะไรโมโมวะผมลืม <laughs> อะไรโมโมนี่แหละสักอย่างนี่แหละโอเคแต่มันอยู่ที่เกาะฮีเตอร์ใช่ไหมมาเสร็จเราละทีนี้น่านไงตีแล้วนะผมพังแน่บ้านแก <laughs> ก็มันอยู่กลางทะเลมันมีจระเข้ได้ไงวะเอ้ยจระเข้น้ำเค็มไงเออใช่ใช่แต่ว่ามีแรดด้วยนะ <laughs> โอ้ยมาอีกตัวแล้วอืมแต่ว่าสู้เราไม่ได้แน่คราวนี้ทัพเรานี่ยิ่งใหญ่อลังการเรียกว่าเป็นแมวที่ฝึกปือวรยุทธ์มาอย่างดีเรียกว่ามีศิลปะการต่อสู้ที่โอ้โห ฝึกมาหมดแล้วมวยจีนมวยไทยมวยฝรั่งมวยอินเดียพูดเลย <laughs> เดี๋ยวมวยอินเดียใช้ไม่ได้นะไม่มีต้นไม้ต้องไปวิ่งแอบแถวต้นไม้ก่อนเฮ้ยตายเลยเห็นไหมอุ้ยโดนต่อยไม่กี่ทีเองแสดงว่าเรานี่ สุดจัดเหมือนกันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะผมสำหรับเราแมวทั้งหลายโอเค <laughs> ยิงซ้ำเรียกว่าซ้ำเอาให้บ้านมันพัง หมดหมดหมดอาการนี้เฮ้ยแมวกังฟูนี่ก็โจมตีแรงมากเลยนะถ้าพูดกันตรงๆนะผม แต่ว่าอ่าช้ามากเลยทีเดียวโอเคได้สองหมื่นหกนะผมไม่ได้สมบัตินะ มา <laughs> ต่อไป เรียกว่าเล่นจัดๆอ่ะเอ่ออุ้ยเม็กซิโกว่ะกลับมาที่นี่ว่ะโอ้โหมันอ้อมกลับมาเหรออ๋อฝั่งนี้ยังไม่ได้สู้ไงโอเคเม็กซิโกก็เม็กซิโก <laughs> พลังงานแมวก็ยังพอมีอยู่นะผม ใส่กันให้จัดอุ้ยทะเลทรายว่ะโอ้โหพวกเม็กซิกันนี่ว่ะ <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้เด้มีงูมาอีกแล้วเราจะทันไหมเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ได้นะโอเคเพราะมันห่างอืมทีนี้ก็เก็บให้ได้หกร้อยนะกรรมกรแมวเลเวลสามโอเคกำลังสวย <laughs> ทีนี้แหละฉันจะไม่ให้แกทำบ้านฉันเป็นริ้วรอยได้แม้แต่นิดเดียวเฮ้ยเราเปลี่ยน skin บ้านได้ไหม skill อะ skin skin ไม่ใช่ skill <laughs> เรียกว่าบ้านอาจจะมีสวยกว่านี้ไงอ่าผมแบบว่าอยากจะ บ้านยู ยู เอฟ โอ อะ <laughs> ผมไม่เอาจานดาวเทียมงี้แล้วได้ป่ะ <laughs> โอเคยิง missile ได้ไหมมียิง missile ไหมอยากจะรู้เหมือนกันใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันอ่ามาแล้ว wave แรกของเราชนะแน่ <laughs> เรียกว่าดวลจัดๆไอ้ผมไม่จัดทัพเลยนะตอนนี้เพราะผมคิดว่าทัพนี้กำลัง work อยู่ในตอนนี้นะถ้าสู้ไม่ได้ผมจะทำการอัปเกรดนะผมผมจัดทัพก็ต่อเมื่อผมมีแมวใหม่ที่ perfect กว่านี้นะผมยิงกราด เฮ้ยมันอาจจะมีอูฐนะผมเดา <laughs> ก็มันทะเลทรายไง เราก็เดาง่ายๆไปก่อนนะผมอาจจะมีอูฐก็ได้ไม่ได้แล้วเราต้องอัพไอ้นี่ซะหน่อยนะผมกรรมกรแมวแจ๋วแจมเลเวลหกแล้วนะผม เรียกว่าผลิตกันแบบจัดๆเลยทีเดียวก็ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นไม่ว่าตัวอะไรออกมานะผมเพราะว่าชุดแรกนี่พอสู้ได้อยู่นะผมเสร็จแล้วเลเวลเจ็ดแล้วนะผม อยากจะรู้เหมือนกันว่าสูงสุดของผมเงินนี่มันเท่าไหร่ อุ้ยเลเวลแปด หกพันสี่นะผมโอเค อย่างนี้ก็สวยโลนอยู่เหมือนกันแม้เงินก็วิ่งเร็วขึ้นนะผมดังนั้นกรรมกรแมวเราต้องอัพด้วยนะผมมาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ทับรังของฉันอุ้ยมันมีแมวน้ำด้วยอะทะเลทรายมีแมวน้ำด้วย ตะกะเกมนี้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เออถ้ามีหมูมีเหม่อก็ว่าไปอย่างนะอันนี้มีแมวน้ำด้วยอะแล้วก็มีนกเพนกวินด้วย <laughs> มา ต้องเจอยกสองของฉันยิงเลเซอร์นี่นะเฮ้ยมีช้าง ทะเลทรายมีช้างแล้วอูฐอะอูฐกูล่ะ <laughs> อูฐไปไหนเม็กซิโกนะต้องมีอูฐแล้ววะนะเฮ้ยหรือว่าอูฐมันอยู่แต่ในเอเชียวะไม่น่าใช่นะผมผมว่าในอเมริกาก็น่าจะมีอูฐว่ะนะทุกคน นะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะผมโอเคเราไม่กลัวอยู่แล้วช้างม้าวัวควายอะไรสู้ได้หมดแหละเชื่อดิ ในนี้เรากลัวลิง <laughs> ลิงเราก็ไม่กลัวตีหมดเฮ้ยเราจะได้มีสู้กับคนปะ ผมไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้สู้กับคนนะผมเพราะว่าอันนี้มันโอ้โห ต่อยหมัดเดียวตายเรียบ โอ้โหกังฟูนี่มันจะเก่งเกินไปนะผมดูท่าโอ้โหดูดิต่อยหมัดหนึ่งกระเด็นไปเลยนะผมโอ้โหรุนแรงว่ะออกอาวุธช้า อ่าช้ามากพูดง่ายๆว่าโดนไอ้นี่ต่อยไปห้าชุดแล้ว <laughs> โดนจิงโจ้ต่อยไปห้าชุดแล้วนะผมมันต่อยชุดหนึ่งจิงโจ้กระเด็นนะผมโอ้นี่ไงเห็นไหมโอ้โหสู้ว่าสู้ว่างี้ก็ได้ตัวอยู่นะโอเคใช้ได้ยิงเลเซอร์นะผม เรียกว่าไม่โดนใครเลย <laughs> แต่พังแล้วแน่ๆบ้านมัน เรียกว่าหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียวอาการนี้โอ้โหจิงโจ้มาสองตัวรวด มาเจอกับกังฟูเรานะผมกังฟูไปแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ยังอยู่ยังอยู่สองเลยโอเคผัดกันต่อยนะผม อุ้ยมันไม่โดนน่ะ ไม่ได้ว่ะมันต้องโดนจิงโจ้ด้วยนะถ้าไม่โดนจิงโจ้นี่สถานการณ์อ่ะพังไปแล้วว่ะจะพูดว่าสถานการณ์ไม่ดีแต่พังไปแล้ววิได้ระดับดีเลิศเลยอะกระบองเพชรนะผม โอเค จุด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 อุ้ยได้ เอ็กซ์ พี รัวๆแล้วก็อ่าได้เครื่องแมวนะผมโอเค ก็ห้าอันเลยทีเดียวเป็นไอเทมนะผมที่เราจะสามารถอ่าพกติดตัวไปได้นะอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมเพราะว่าเราก็เริ่มเดินทางไปไกลมากเลยนะผมสถานที่ต่อไปก็อ่านาซาเฮ้ยเราไปอวกาศแล้ว ไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้เราก็เล่นผมก็เล่นไปหลายด่านมากเลยนะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าด่านเลยนะผมอ่ะก็พอจริงๆแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องลาไปก่อนนะผมพร้อมกับน้องแมวมากมาย <laughs> See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ